ถามว่าทำไมใส่มาหน่อยแท้วะ ฉันไม่ได้ต้องการที่จะใส่หลาย ฉันต้องการแค่จะไปติดคิว แล้วก็ไปหาตรงหาตอกหน้าโรงงานน้ำตาลเฉย เอาแค่เสมอข้อก็พอเด้อ ไม่ต้องใส่หลายดอก เอาแต่พอได้แวะต่อ
พวกรถบรรทุกเนี่ยแม่ค้าเขาบ่นกันจริงๆนะแม่ค้าขายข้าวข้างทางเนี่ย ไปจอดกินข้าวก็ไปจีบลูกจ้างเขาเอาลูกจ้างเขาไปทำเมียหมด เขาเอาลูกสาวเขาออกมาช่วย ก็จีบลูกสาวก็เอาลูกสาวเขาไปทำเมียหมด ทีนี้ก็จ้างลูกจ้างเป็นกระเทยมา หวังว่าจะรอดก็ยังไม่เว้น ยังไปจีบเอาไปทำเมียซะหมดอีก ทีนี้ก็เหลือแต่พ่อแม่เขาแล้ว
มีคนไปสังเกตว่ารถบรรทุกที่ไฟเยอะๆฮะไฟสปอตไลท์เยอะๆอย่างเงี้ยหรือมีตุ๊กตาอะไรบางอย่างมีผ้าแดงปิดหัวอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของส่วยอะไรเกี่ยวไหมฮะ
ครับ อ๋ออันนั้นเป็นเขาเรียกรถแต่งสวยครับ
อ๋ออันนั้นแต่งสวยเฉยๆแต่ไม่ใช่ส่วย
ใช่ครับ แต่ก็ต้องเคลียร์นะครับ
อ่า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 
มันอยู่ที่ใจไม่ใช่ไหวทำไมยังไงอะไรก็ได้อยู่ ได้อยู่ มันอยู่ที่ความเป็นคนเรามีตามองสมองก็คิดดู
ขอร้องอย่าจี้ เดี๋ยวได้บี้อยู่ใต้ท้อง ต้องขออภัยด้วยครับ ไม่ใช่จรวด แต่เป็นรถด่วนเฉพาะกิจ